อ้าวเราจะมา เราจะมากินเค้กฉลองแปดสิบซับกันนะคะ โดยที่เพื่อนผมนอนอยู่ข้างล่าง มาเรียนเรามาเป่าเค้กกัน เป่าเค้กเสร็จแล้วครับเรามากินเค้กกันเลย กินกันคนละคนละคำนะ ผมกินก่อน ไอ้เขียวกิน เขียวกินอร่อยมาก ไปสุคุนะกินเค้ก เพื่อนที่ร่วมทำงานมาตลอดไปตัวกินเค้กคุณกินเค้กกินเค้กเถอะ อันนี้ได้กินหอมเลยรีบออกมากินเค้ก แล้วแล้วนี่ก็ขอบคุณวันนี้กดติดตามมาถึงแปดสิบคนนะครับ ต่อไปเป้าหมายหนึ่งร้อย จะทำได้ไหมมาดูกัน กินเค้กต่อเร็ว กินเค้กเร็วเพื่อน กินเค้ก ว้าว